เด็กพูดไม่สุภาพ ภาษาไม่สุภาพลามไปทั่วห้องครูปามก็ไม่พูดให้ได้ยิน แต่แอบพูดกันเองแก้ยังไงคะ เด็กอ.3ค่ะ
แต่อันนี้จะพูดในมุมของคุณครูนะครับ จริงๆอาจจะบอกว่าอย่างเรื่องของการใช้ภาษาของเด็กรุ่นนี้ครับ เราต้องทำความเข้าใจกันว่านี่คือ generation ใหม่ ภาษาที่เขาพูดอ่ะนี่คือภาษาของเด็กกลุ่มนี้จริงๆ ทุกท่านลองสังเกต ถ้าคนรุ่นผมอะครับเอาง่ายๆถ้าสมมติเมื่อก่อนเราดูละครนะครับขอโทษนะครับ ไอ้กูมึงพวกเนี้ยจะถูกปี๊บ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 ถ้าสมัยเราเป็นเด็กอะละครอะจะไม่มีคำพวกนี้ให้เราได้ยินเลย แต่ทุกท่านลองดูละครในปัจจุบันคำพูดแบบโทษนะครับ กูมึงอ่ะเป็นคำพูดที่ตัวละครใช้เป็นปกติเลย แล้วมีทุกช่อง เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่เด็กเขาจะเกิดการเรียนรู้ว่าอันนี้คือภาษาที่ มันก็ใช้ในการสื่อสารได้นี่ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโดยสภาพแวดล้อมมันนำพาให้เขา ผ่านคิดไปว่าทำเช่นนั้นน่ะได้ไม่ได้มีผลอะไร เพราะว่าเขาก็เห็นต้นแบบเยอะแยะแบบที่ครูเคบอกว่าพวกสื่อต่างๆ พวกนี้มันเป็นต้นแบบให้เขา ในบางมุมได้นะครับ ทีนี้ในแง่ของการ ทำความเข้าใจเด็กกลุ่มนี้โดยมากในความคิดของผมอะครับ เราอะทำความเข้าใจกันว่านี่คือลักษณะของการสื่อสารของเด็กกลุ่มนี้แล้วตัวต้นแบบอะมันไม่ได้มีเฉพาะแค่หน้าจออย่างเดียวนะครับ เวลาเราพูดถึงโซเชียลมีเดียครับ อย่างเช่นเด็กประถมปลายเนี่ยเขาก็จะเริ่มและใช้ Facebook ใช้ IG ใช้ Twitter อะไรเงี้ยครับ ซึ่งพวกนี้มัน control ไม่ได้เลย ต้องยอมรับว่าคุณครูหรือพ่อแม่ผู้ปกครองครอบครัวไม่สามารถ control การซึมซับภาษาทางลบ การใช้ภาษาทางลบแบบนี้ของลูกได้ผ่านแบบพวกสื่อสังคมออนไลน์อะไรเงี้ยครับ ฝรั่งเขาใช้วิธีเหมือนกับสอนให้ลูกอยู่ท่ามกลางแบบนี้ได้นะครับ การจำลองสภาพแวดล้อมในห้องเรียนแบบ strict คำว่า strict ในที่นี้ก็คือว่าสมมุติเราพยายามสื่อสารกับเด็กนักเรียนในห้องว่าเนี่ยในสังคมของเราแบบเนี้ยในสังคมของห้องเราเนี่ยภาษาแบบไหนที่เป็นที่ยอมรับได้ ถ้าคุณจะพูดกับครูภาษาที่นักเรียนจะพูดกับครูจะเป็นแบบไหน ถ้านักเรียนจะพูดด้วยกันเอง จะชวนจะใช้ภาษาแบบไหนที่ทำให้เราดูแล้ว เป็นที่น่าชื่นชมในมุมในสายตาของบุคคลโดยรอบมากที่สุดอย่างเงี้ยครับ พยายามทำให้สภาพแวดล้อมเหล่านั้นนะมันมีความศักดิ์สิทธิ์นะ โดยที่ทำให้เขาเห็นข้อดีของการที่เป็นคนที่สุภาพอย่างเงี้ยครับ พยายามหาอินฟลูเอนเซอร์แบบที่ครูเคบอกครับ ให้เขาเห็นอีกมุมหนึ่งครับ แต่เราไม่ได้บอกว่าห้ามพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าเด็กรุ่นนี้จะมีความพิเศษ คือถ้ายิ่งห้ามเขาก็จะไปคุยข้างหลังบ้าน แล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าการที่คุยหลังบ้านแล้วครูไม่รู้เนี่ย คุยในหมู่เพื่อนเนี่ยเขาจะดูเจ๋งมากเลยในมุมของเพื่อน เขาจะดูเป็นผู้นำมากเลยอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องยอมรับว่าเราห้ามเขาไม่ได้ แล้วเราก็ไม่สามารถไปดูเขาได้ในตลอด 24 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ สิ่งที่ในมุมเป็นครูมองก็คือว่าเราสอนให้เขารู้ว่า กาลเทศะในการใช้ภาษา ถ้าใช้ภาษาสื่อสารกับใครต้องใช้ภาษาให้เหมาะสมแล้วถ้าอยากจะใช้ภาษาที่มันไม่เหมาะสมก็ต้องมั่นใจจริงๆว่าจะไม่มีผลกระทบทางลบเกิดขึ้นตามมาหรือจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนกับการใช้ภาษาทางลบนั้นเลยครับซึ่งอันนี้ก็อย่างที่ครูยกมือสนับสนุนครูเคทุกประการเลยครับว่า คุณครูทำฝ่ายเดียวที่โรงเรียนอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็จะต้องทำร่วมกันกับพ่อแม่ผู้ปกครองเพราะอย่างที่บอกสภาพแวดล้อมที่เรากำลังจะสร้างขึ้นในที่นี้ต้องให้มันมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยไม่งั้นมันจะไม่เกิดความสมดุลในการปฏิบัตินะครับเช่นอยู่โรงเรียนก็ทำแบบนึงเพราะครูกำหนดเงื่อนไขแบบนึงแต่ถ้าอยู่ที่บ้านก็อิสระเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัวอาจจะแบบไม่ได้จริงจังมากนักอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันบางทีผมมองว่า เรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์ภายใต้ บรรยากาศที่มันค่อนข้าง ไม่ได้บีบบังคับเขามากนักหรือให้เขามีความเข้าใจเหตุผลด้วยตัวของเขาเองแล้วก็ให้เขาเป็นคนตัดสินใจเลือกใช้ภาษาของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะเหมาะอันนี้คือพูดเผื่อถึงแบบวัยรุ่นด้วยนะครับเพราะว่า ก็เคยเอาจริงๆนิสิตครูนิสิตครุศาสตร์เนี่ยครับก็พูดจาแบบนี้แต่เราก็ไม่อยู่ในจุดที่เราจะต้องไปเตือนเขาเพราะเราก็แค่บอกว่า ก็จะพูดจาแบบไหนก็แล้วแต่นิสิตแต่ว่านิสิตกำลังจะเป็นครูที่สอนคนเพราะฉะนั้นนิสิตก็ต้องรู้เองว่าภาษาที่นิสิตใช้ในการสื่อสารกับเพื่อนนิสิตที่เป็นเพื่อนครูด้วยกันเนี่ยถ้าสมมตินักเรียนเด็กนักเรียนเขามองเรานิสิตก็คิดเอาว่าเราอยากถูกให้เด็กมองแบบไหนก็จะพูดแบบไหนก็เนี่ยครับพยายามทำให้เขาคิดเองอ่ะแล้วเขาจะแล้วมันจะเป็นโดยส่วนตัวมันจะมองเป็นลักษณะของการแบบ ทำให้เขา อยู่ได้ในชีวิตจริงอะไรเงี้ยครับมากกว่าอะไรเงี้ยที่เราจะไปห้ามปรามเห็นด้วยกับที่ครูเคบอกว่าบางทีมันปรามมันก็อาจจะแบบแก้ปัญหาไม่ได้ระยะยาวซะทีเดียวครับผม